ณบ้านพี่ฝนเมืองซากุระ แฮ
อร่อยจังเลยนะเนี่ย
โอ้พี่ฝนข้าวปั้นนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ฝนใส่ปลาเค็มเข้าไปข้างในด้วยอ่ะ
ว่าแล้วเค็มทุกอนู
<laughs> แต่ก็อร่อยดีนะขอบอก
โอ้ดูปุ๊กปิ๊กกับโบดิ
ปุ๊กปิ๊กกับโบนี่เล่นตั้งนานแล้วนะ
แฮ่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 บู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 
ขึ้นมาจากน้ำได้แล้วล่ะมั้ง
ไม่เอาอ่ะฉันเพิ่งลงมาเล่นได้แป๊บเดียวเอง
มันแป๊บเดียวที่ไหนนานแล้วนั่นน่ะ
เนี่ยฉันกำลังไถน้ำอยู่น้ำมันตื้นอ่ะ
<laughs> ว่าอย่างกับแมวน้ำเลยปุ๊กปิ๊ก
อ้าวฉันเป็นแมวน้ำเหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้
เอาละโบทำอะไรอยู่อ่ะ
บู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 
พี่เอกแย่แล้วโบกำลังจะจมน้ำ
อ่ะโบบอกว่ากำลังว่ายท่าลูกหมาตกน้ำอยู่
พี่เอกไปช่วยโบเร็วเข้า
เอ้ยจมได้ยังไงล่ะมดยังไม่จมเลย
<laughs> โบปุ๊กปิ๊กน้ำมันตื้นแค่นั้นพวกนายจะจมได้ยังไงอ่ะ
อ่ะฉันก็ไม่ได้จมสักหน่อยฉันแค่ไถไปไถมาไถมาไถไป
แต่จะว่าไปน้ำที่บ่อหลังบ้านเราพี่เอกทำอะไรเนี่ย
เอาก็เดินตามไง
บ่อหลังบ้านเราอ่ะน้ำมันตื้นเกินไปอ่ะ
น้ำมันตื้นเกินไปแล้วจะทำยังไงจะขุดสระเหรอ
โหขุดสระเลยเหรอ
หรือยังไงอ่ะ
มันเสียค่าใช้จ่ายเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปเล่นกันที่สระว่ายน้ำที่โรงเรียนดีไหมอ่ะ
เหรอเออก็ไปก็ดีนะ
อากาศยิ่งเปลี่ยนแปลงบ่อยเราจะต้องรีบไปว่ายน้ำก่อนที่เราอ่ะนะจะหนาวเกินไป
เช้าตื่นมาหนาวกลางวันร้อนกลางคืนหนาวอีกแล้ว
มาเร็วปุ๊กปิ๊กเราไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำกันดีกว่า
ฮะแล้วฉันเข้าได้เหรอ
เข้าได้สิทำไมจะเข้าไม่ได้นายเนี่ยนะเป็นคนดีประจำเมืองซากุระเลยนะขอบอก
<laughs>
จำไม่ได้เหรอนายเคยช่วยเมืองไว้ตั้งหลายรอบ
ฮะฉันเคยกินปลาฉลามช่วยเมืองเลย
<laughs> มาเร็ว <laughs> มาเร็วเข้าทางนี้นะตามมานะตามมา
ทางนี้เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวขับรถไป
บู
โบนั่งหน้าอีกแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้พี่ฝนระวังดิ
ขอโทษนะคะลุงไม่รู้
เอ้ยเขารีบไปส่งของแล้วมั้งน่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปซ่อมรถให้เขาก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
ทำไมแปลก
แปลกๆเรื่องอะไรอ่ะ
ๆรู้สึกมันแปลกๆนะเกิดอะไรขึ้นข้างในอ่ะ
แปลกเรื่องอะไรไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลย
เออข้างในนั่นน่ะข้างในที่ว่ายน้ำอ่ะพี่ฝน
ข้างในที่ว่ายน้ำมีอะไรเหรอ
ไม่รู้พี่เอกมีความรู้สึกเหมือนกับว่า
ว่า
ข้างในจะไม่มีคน
ข้างในไม่มีคนไม่มีได้ยังไงปกติสระว่ายน้ำอะคนเยอะออก
เอ๊ะหรือเขามีเรื่องมีราวอะไรกันข้างในหรือเปล่านะ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าคนเยอะแยะ
เออจริงแฮะ
มาเร็วๆเข้าสงสัยวันนี้อากาศจะ ร้อน
<laughs> อดเข้าเลยอะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยเฮ้ย
ฉันน่ะอุตส่าห์ไม่ถ่ายคลิปวันนี้นะเนี่ย
วันนี้อ้าวเดี๋ยวก่อน มีอะไรกันเหรอคะ
<laughs> เขาปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุง
ปิดเรื่องอะไรอ่ะทำไมจะต้องปรับปรุงอ่ะ
<laughs> ท่อน้ำข้างในรั่ว
ท่อน้ำรั่ว
รั่วใหญ่ด้วย
ใช่แล้วละเธอท่อน้ำที่อยู่ในสระว่ายน้ำมันรั่วนะจ๊ะ
อ้าวท่อน้ำรั่วเหรอคะฉันเพิ่งรู้เนี่ย
ก็ใช่นะสิจ๊ะยองหีท่อน้ำรั่วจ้ะ
โอ้โหฉันก็นึกว่าแค่ห้องน้ำท่อน้ำรั่ว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันนะจะออกเงินค่าซ่อมบำรุงสระว่ายน้ำโรงเรียนให้แต่บอกไว้ก่อนนะผู้รับเหมาตอนนี้เขาไม่ค่อยว่างนะเธอ
โถเอ้ยแล้วเราก็ไม่ได้เล่นนะดิเนี่ย
เฮ้ยฉันก็ว่าจะมาเล่นที่สระว่ายน้ำมาเล่นกับเพื่อนเหมือนกันอดเลย
แล้วจะทำไงกันดีอะคราวเนี้ย
ผมเสียใจจังเลยอะครับ
ผมมาเสียใจเสียใจจริงๆ
เจ้าชมพูนายเสียใจหรือเปล่า
เสียใจเนี่ยเสียใจจนร้องมาเป็นเพลงเลย
เดี๋ยวฉันจะแอบเข้าไปดูหน่อยสิว่าข้างในนะเขาซ่อมจริงหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเข้าไปดิเขากั้นไว้แล้วพวกนายจะเข้าไปได้ยังไง
เข้าไปไม่ได้นะโหน่าเสียดายจังเลยงั้นเอาอย่างนี้เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า
งั้นก็กลับกันก่อนพี่ฝนถ้าเล่นแล้วมันอันตรายไม่ดีหรอก
ใช่ใช่ใช่ถ้าเขาปิดปรับปรุงซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยเราห้ามเข้าไปเด็ดขาดเลยนะ
เฮ้ยดีนะเนี่ยถ้าเราลงไปเล่นแล้วเกิดน้ำมันรั่วแล้วมันดึงเราลงไปเนี่ยเราจะแย่เลยนะ
ใช่เราจะแย่แน่นอนแต่ว่าพี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะกลับไปเล่นสระเล็กเหมือนเดิมเหรอ
เดี๋ยวก่อนครูใหญ่เขาเดินอยู่
เออโอ้เกือบไปฉันเกือบโดนชนแน่
โอ้ยไม่โดนหรอกค่ะหนูกะไว้แล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนเบา
ฮึบจืบนี่เดี๋ยวกลับมาที่บ้านก่อน
แล้วพี่ฝนจะมาทำอะไรที่บ้านอ่ะ
จำได้เปล่าตอนนั้นที่ลุงไม่รู้เขาเอาของมาส่งอ่ะ
ก็จำได้อยู่นะ
มันยังมีของพอไว้ทำอะไรบางอย่างอยู่นะ
บางอย่างนี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพามาดู
เหมือนบ้าจ่างวะ
ไม่ใช่บ้าจ่างบางอย่าง
อ๋อบางอย่างนะ
นี่ไงกล่องเนี้ย
กล่องเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว เขาบอกว่าข้างในกล่องยังมีอุปกรณ์เสริมอยู่อ่ะ
พี่ฝนจะเอามาทำอะไร
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอะนะจะเอาของที่อยู่ในกล่องเนี้ยไปทำสระว่ายน้ำแบบที่มีสไลเดอร์สูงสูงสีสวยสวยหลายๆสีเป็นเลนสโบเลยอะไหมอะ
เดี๋ยวก่อนนะมันพอเหรอกล่องเท่าเนี้ย
ทำไมจะไม่พอพี่ฝนน่ะนะทำได้ทุกอย่างแล้วขอบอก
อ๋ออะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมซากุระ
ถูกต้อง เอาอย่างนี้เริ่มต้นจากพื้นก่อนก็แล้วกัน
พื้นนี่เป็นพื้นแบบนี้เหรอ
พื้นจะต้องเป็นสีสวยๆสดใสสะท้อนแสงให้แสบตา
สะท้อนแสงทำไมล่ะพื้นนะ
ก็นี่ไงต้องสะท้อนแสงไม่งั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เราอยู่ที่ก้นน้ำแล้วหรือยัง
อ๋อ
นี่เลยเป็นสระว่ายน้ำสุดหรูหราส่วนตัวเลยนะขอบอก
อ๋อ
ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
มาช่วยฉันทำหน่อย
ไม่เอาอ่ะฉันจะไปกินปลาทูในบ้านก่อนเดี๋ยวมา
งั้นฉันไม่ให้นายเล่นจริงๆด้วย
ไม่เป็นไรเธอแอบเล่นเอาก็ได้
เฮ้ยโบมาช่วยพี่ฝนทำหน่อยเร็วเข้า
บูบู
โบมาเร็วๆ
บู
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเองก็แล้วกัน
แล้วให้พี่เอกทำอะไรอ่ะ
พี่เอกก็ยืนเป็นกำลังใจอยู่ตรงนั้นแหละ
พี่ฝน
ฮะ
น้ำเตี้ยไปเปล่า
ไม่เตี้ยหรอกเพราะว่าเราเล่นว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นไงพี่ฝนรู้
หา
พี่ฝนรู้ว่าพี่เอกว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นเอาแค่นี้นะพอเดี๋ยวจม
อะไรโถ่เอ้ยไม่ใช่ว่าพี่เอกว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นสักหน่อย
อ่ะแล้วยังไงอ่ะ
พี่เอกว่ายน้ำไม่เป็นต่างหาก
ว่าย <laughs> แค่ลงไปก็ลอยตัวแล้ว
นะแค่ลงไปก็จมแล้ว
เดี๋ยวนะหลังจากนี้นะนอกจากจะมีสระว่ายน้ำแล้วอ่ะนะเดี๋ยวจะต้องมีบางอย่างนิดนึง
มีอะไรอ่ะ
นี่ไงมีไฟข้างล่างน้ำหน่อย
<laughs> ใส่ไฟไปล่างน้ำทำไม
เอาก็จะได้มองเห็นไง แล้วก็มีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะสไลเดอร์
ฮะสไลเดอร์เหรอ
สไลเดอร์เนี่ยเดี๋ยวเอาสไลเดอร์ขึ้นมาก่อน
อันนี้อะไรอ่ะพี่ฝน
ก็สไลเดอร์ไง
เป็นกลมๆงี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องเป็นท่อๆต่อๆกันไปแบบนี้อ่ะ
โอ้แล้วต่อเมื่อไหร่ถึงจะถึงอ่ะเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วแป๊บเดียวเห็นหรือเปล่า
อ๋อฉันแหงนคอจนเมื่อยแล้ว
เห็นไหมตอนนี้มีสีสายรุ้งครบเลยขอบอกสวยมาก
อ้าวแล้วมันยังไม่ถึงข้างล่างเลย
ถึงแล้วก็บอกว่าเป็นสไลเดอร์ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะทำให้ดูนี่เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราก็จะพาเพื่อนสไลด์ลงมาวุบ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 ตุ้ม
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม
<laughs> เห็นมาสวยมากๆเลยขอบอก
โหสว่างจ้าน่าดู
สว่างสีสันสดใสเรียบร้อยแล้วทีนี้สวนหลังบ้านสีชมพูของพี่ฝนก็จะมีสระว่ายน้ำ
อย่างนี้ฉันก็ขึ้นไปโดดเล่นได้แล้วดิ
ใช่แล้วอ่ะทุกคนใครจะขึ้นไปเล่นเป็นคนแรก
งั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กขึ้นไปก่อนเลยแล้วกันนะตัวเล็กสุดอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกบอกว่าให้นายขึ้นก่อน
ฉันขึ้นก่อนก็ได้ฉันก็เก่งไว้อย่างนั้นเหมือนกันละ <laughs>
มาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันจะพาบินขึ้นไปนะ
ฮะฉันขึ้นไปเองก็ได้ปะโถเอ้ย
ขึ้นบนหลังคาคราวที่แล้วก็ตกลงมาทายาหมอง20กล่องก็ไม่หาย
ไปหาหมอหมอไม่อยู่ใช่ที่ไหน
เอาเหรอ
อ่า
มาเร็วเข้านี่เลยเราจะสไลเดอร์ลงไปแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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 
วู้ฮู้
โอ้
ตุ้ม
โอ้ถ้ามีเพิ่มอีกสัก10ล็อกก็ดีนะ
ก็ดีเหมือนกันแต่ฉันสร้างไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอ้าปัดโธ่เอ๋ย
เดี๋ยวก่อนนะจะว่าไปเราจะเล่นกันแค่นี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะเขาก็อยากจะเล่นน้ำเหมือนกันน่ะ
อ้าวแล้วพี่ฝนจะไปชวนใครมาเหรอ
นั่นไงชวนเพื่อนน่ะที่อยู่ที่สระว่ายน้ำอ่ะ
อ้าวไปชวนให้หมดเลยดีกว่า
ใช่แล้วทุกคนเราจะต้องไปชวนเพื่อนเราเพราะว่าเราเป็นคนดี
หา
เราเป็นคนดีไง
แล้วนี่กล่องอะไรเต็มเลยเนี่ย
กล่องอ๋อ ใช่หรือว่าอาจารย์มะเหมียวจะส่งของอะไรมาให้พี่ฝนอีกหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวนะส่งมาให้เยอะเกินไปละ
แล้วพี่เอกกับโบจะลงมาได้หรือยังอ่ะ
ยังไม่ลงอ่ะก็รีบวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้ขับมาแรงเกินไปลืมดู
รู้สึกว่าเขาจะนัดพี่เอกไปพรุ่งนี้อะนะ
นัดไปไหนเหรอ
เขาบอกเขาจะไม่อยู่จะให้ไปเฝ้าที่ฟาร์มอ่ะ
ให้ไปเฝ้าที่ฟาร์มด้วย อ๋อไปปลูกผักเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูก็รู้พรุ่งนี้
เดี๋ยวก่อน คือว่าทุกคนคะพอดีว่าพี่ฝนสร้างสระว่ายน้ำที่บ้านไปเล่นน้ำด้วยกันไหมอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอเธอสร้างสระว่ายน้ำด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหไม่ปฏิเสธ
งั้นไปด้วยกันทั้งหมดนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
หาพวกเราก็ได้ไปอะครับ
พวกผมก็ได้ไปจริงๆเหรอครับ ไปทั้งหมดนี้แหละเพราะว่าใครที่อยู่ตรงนี้พี่ฝนชวนหมดเลย
ดีจังเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่สาวคนสวยผมไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้มาก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับพี่สวยที่สุดในเมืองซากุระเลย <laughs> เราได้ไปเล่นกันแล้วพวกเรา
<laughs> อันนี้รู้นะว่าชมทำไม <laughs> มาเร็วเข้าไม่เป็นไรหรอกมาเล่นด้วยกันสนุกดี
เดี๋ยวพี่ฝนเราขึ้นรถไปไม่หมดอ่ะ
ก็วิ่งกลับบ้านก็แล้วกัน
เอาแล้วรถอ่ะ
เอาไว้นี่แหละ
โธ่
มาเร็วเข้าถึงแล้วเนี่ยสระว่ายน้ำสร้างใหม่เมื่อตะกี้นี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนปล่อยฉันก็ได้ฉันเดินเองก็ได้
เอาหน้าปุ๊กปิ๊กฉันจูงมือมานายจะได้วิ่งเร็วไง
โถเอ้ยมากันเต็มเลยอ่ะ
โหสระว่ายน้ำสวยไหมล่ะคะ
โอ้สวยมากเลยนะครับ
โอ้สวยมากๆเลยนะจ๊ะฉันอยากเล่นสไลเดอร์อันข้างบนน่ะสูงสูง
นี่พวกเราจะได้ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันด้วยเหรอ
พี่คะผมอยากขึ้นสไลเดอร์นะครับ
ผมไปด้วยนะ
ไปด้วยทั้งหมดนี้แหละเดี๋ยวยองฮีขึ้นมาตรงนี้ก่อนเร็วเข้าหัวหน้าเราจะตกแล้ว
ตัวสั่นแล้วอ่ะ
<laughs> นี่เธอฉันอยากเล่นมากเลยพาฉันเข้าไปเล่นหน่อยได้หรือเปล่า
อ้าวพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
วู้ฮู้ ตุ้มถึงแล้ว
โอ้ อยากให้ยาวกว่านี้จังเลย
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยสร้างใหม่ก็แล้วกันนะ
สนุกมากๆเลยนะเนี่ย
โอ๊ยขอบใจเธอมากเลยนะจ๊ะคราวนี้จะได้เล่นน้ำให้สดชื่นสมใจสักทีหนึ่งนะเนี่ยนะ
นี่พวกเราต้องว่ายท่านี้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ก็ว่ายท่านั้นไปก่อนก็สระมันเล็กกระจิ๋วเดียวนี่นา
ดีกว่าไม่มีให้เล่นฉันชอบแบบนี้มากกว่าสระในโรงเรียนอีกนะเนี
ฉันก็ชอบเหมือนกันสีสันสดใสสีชมพูหวานแหววมีสีม่วงด้วยล่ะเธอ
บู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 บ
พี่ครับผมชูอบสระว่ายน้ำวันนี้มากเลยครับผมพกกลับบ้านได้หรือเปล่า
น่าจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าฉันจะสร้างสระที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ให้ดู <laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวไปหาอาจารย์มะเหมียวก่อนดีกว่า